นมาเพราะว่าแท่งเหรอ
เออไอ้เหี้ยมันยืนปะ
มีเฮลเบิร์ดอยู่ อยู่ซาเวสเราตัวเดียว
คิวบีไปได้ชิวๆมั่วไอ้สัตว์
อ๋อเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
โอ้คิดดีหัวแล้วถอยเลยเอ้ยแทงข้างหน้าดูแทงข้างหน้าแทงข้างหน้าในห้าสี่สามสองแทงข้างหน้า โอ้ my god ว้าวถอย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 
ดึง
คิวไปแล้วกันคิวเบิร์ดคิวบีไปแล้วกันระวังระวังระวังประตู ใครใครใครไม่มีหัวคิลิกนี่หน่อยเออท่านวางวางบ่อใบอะวางบ่อใบตรงนี้
แล้วถ้ามาร์คมาร์ค
เออวางวางด้วย
มาร์คมงกุฎ
ตีประตูไปตีประตูไป
อุ้ยสวย
มันเตะรองเท้า
ได้เฮ้ยระวังนะระวังมันลุกนะมันลุกนะระวัง
เฮ้ยมาเสร็จ
มาแล้วมันมาแล้วระวังระวังมันมาแล้วมาระวังระวังระวังไม่ใช่เฟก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  มันจะเอาคนข้างหน้าไว้ระวังนะมันจะชาโล่มันจะชาโล่ อย่าลืมตีประตูนะมีหัวขี้เหลือตีประตู อย่าตีหมดอะแบ่งกันมาตีแบ่งกันมาตีอย่ามาตีกันเยอะแบ่งกันมาตี
บอกว่ามันจะไม่หนี
มองละเก็บเอาแปลก
อย่าไปเชื่อไอ้ตัวเหี้ยนี่เลยตัวปัญญาอ่อนเลยสัตว์ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เรื่องของรองเท้าละ
เต่ามาทำเหี้ยอะไร
ไอ้เต่าไอ้น่ารำคาญ
ตีไปเรื่อยเดี๋ยวเรื่องมันหมดก็ถอย
อย่าไปทำให้มันตกมาด้วยนี่
ๆมาแล้ว มาแปลกๆนะ
ยายที่เอ๋อนี่มันตัวร่วมมั่ว
เฮีย
เฮ้ย หล่อนจัด
น่ารักจัด
หน้าประตูระวังนะมันเอ็นเกตแบบไม่
เจ๊แม่หัวคิลิกเลยสัตว์อย่างรู้อ่ะ
แค่กูสแปมไม่จะตายอย่างนี้
ไม่ได้เก่งแบบเมียเนี่ยไม่คิดแบบนี้ไปพอ
ลองมานานไม่พอ
ถ้าไม่เอเกตนะผมไม่เอเกตผมไม่เอเกตร่วมสวยนะมันคือหัวคิลิกโง่ๆไปนะ ไอ้เหี้ยประตูกูจะได้ตีเสร็จเมื่อไหร่วะวันนี้เย็นแม่
ตียากอะกูตีกว่าแล้วมัน
เราต้องเอ็นเกตมันก่อนนาทีบ้างพี่
อยู่ด้านข้างถ้ามันไอเกตปั๊บมันซัดแน่กูดาวพร้อมยังอ่ะตัวดีเฟนส์พร้อมยัง รอรอรอให้มันร่วมมั่วก่อนให้มัน
ให้มันเอ็นเกตเราเราจะได้ตีประตูอ่ะ มันไม่ได้ตี
มันก็ไม่เอเกตมันก็ไม่ได้โง่ไง
สามสิบสามสิบ
เฮโรเจเฮโรเจเฮโรเจนี่หน่อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอขอเฮียไฟหนึ่งคนลงกับผมนี่ไอ้ไม่ไม่ไอ้นี่มา
เออมาป่ะเออมาป่ะ
ไม่ต้องไม่เอาเบอร์ถีเออเบอร์ถีเบอร์ถีกับแจ็คกี้เบอร์ถีแจ็คกี้หน้าประตูเบอร์ถีแจ็คกี้หน้าประตูนะรอก่อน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 
ไปมาแล้ว
รอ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 เขาบอกลูกหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูนะห้าสี่สามสองหน้าประตูหน้าประตู ถอยถอยมาถอยมาถอยมาไม่ได้เว้ยไม่ได้ตีประตูฟรีไป ตีประตูฟรีไป วีวีไป ลองมาทะลักออกมานะไอ้เหี้ยนี่แม่งหยุดกระโดดไปกระโดดมาทีแล้ววะ ไอ้สัตว์เย็ดแม่
เป็นแม่พันธาซานเลยไอ้เหี้ย
ประตูประตูกำลังจะแตกนะระวัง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  ไว้นะเราพูดอย่างนั้นไปเรื่อยรออย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารอก่อนรอก่อนเดี๋ยวจะแกล้งมัน ก่อนรอมาเดี๋ยวมาจ่ายเวลายาก คิดวิวการอะ เฮลเจเตรียมรวบดิเย็ดแม่มันตีนะไอ้สัตว์เอาแม่งตัวเอาเหี้ยนั่นก่อนไอ้เหี้ยตัวที่มัน
ขอ damage บึ้มๆนะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเฮลเจเซตอัพดิ ชิวๆเอ้ยไปชิวๆปั่นมันมาผู้เอาเลยนะรอก่อนชิวๆไปปั่นมาเลยเออรอก่อนรอก่อน รอก่อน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  ไอ้ชิวปั่นมาเลยชิวปั่นปั่นปั่นมาปั่นมาหน้าประตูแล้วลงเลยลงเลยลงเลย ถอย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 ไม่ทันถอยไม่ทันถอย ถอยมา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 แล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สวนมาสวนมาสวน
ทำไมไอ้เกตถึงถอยมาไม่ได้อะทำไมไอ้เกตแล้วถอยไม่ได้วะเนี่ย
โดน
ไม่แล้วไปยืนหน้าประตูทำไมทำไมถึงไม่ยืนขวายืนซ้ายถอยมาถอยมาถอยมาทำไมไม่ยืนขวายืนซ้ายเลยฮิวอะคุณพันเมื่อกี้ถอยมาถอยมาถอยมา อยู่คุณดาวมาแล้วบอกนะคุณดาวมาแล้วบอกรอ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 
เพิ่มมาพอเพิ่มมาพอ
ลุกเวทหน้าประตูนะเวทหน้าประตูเวทหน้าประตูนะห้าสี่สามสองหน้าประตู เย็ดแม่แม่งมุดดินทานในตัดนี่ถอยมาถอยมาถอยมา
โอ้โหแทงโห
ถอยเสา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 สเปซได้คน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 เกียร์อยู่ระวังไม่เอาไม่เอาได้เก็บบอลฮิวบอลหนีหน่อยฮิวบอลหนีหน่อยฮิวบอลหนีหน่อยสเปซสเปซคิววิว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 เตะเตะตัวที่มันหลงเข้ามาในเราหน่อยได้ป่ะคิววิวคิววิวคิวกลับมากลับมาเฮ้ยใครเล่นไม่เต็มกลับมา ใครเล่นไม่เต็มกลับมา อย่าไปยืนออหน้าโชกที่เอ็นเกตจากด้านข้างได้เราเล่นเลสอย่าลืมเราไม่ต้องจำเป็นต้องเอ็นเกตจากข้างหน้าเลยถอยมาถอยมาคิววิวไป
มีเกต
ลูกเวทเอเชียต้นไม้ต้นไม้แล้วต้นไม้ห้าสี่สามสองนับตู้
มาดิวะ
ถอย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 
เดมอนระวังนะระวัง
ถอยถอยถอยกินให้ได้กินให้ได้ถอยมาถอยมาถอยมาสเปซนะสเปซสเปซเดินเวทอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยไกลอย่าถอยไกลสเปซเวทมาเดินมาเวทมาเดินมาเวทอย่าอย่าอย่ากระจายเยอะอย่ากระจายเยอะมันหาจับอยู่มันหาจับอยู่กันสวยสวยสเปซสเปซสเปซใส่ของให้รอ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 ไปรอไปแล้วมีเฮเบิร์ดรอไปรอไปแล้วมีเฮเบิร์ดรอเวททำสเวทมันจะไปมันจะหนีไปทำสเวทเดินสเวทไปเดินเวทไปเดินสเวท
มีเกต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 
บอลสเวทมีเกตลูกเวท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 ลิงกระแพงดูเวทลิงกระแพงดูเดินเวทมาเวทเวทลิงภายในห้าสี่สามสองต้องผมต้องผม
เจ๊โดนใบ
สวยสวยสวยสเปซสเปซต่อสเปซต่อตายตัวนึงไม่เป็นไรสเปซเซาอีสเปซเซาอีรอไปรอไป
เป็นเก่าโดน
ฮิลเลอร์ฮิลเลอร์กระจายหน่อยฮิลเลอร์กระจายหน่อย
ฮิลเลอร์อยู่เวสสองตัวเรามีแค่สองตัว
กระจาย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 ระวังระวังระวังรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยน้ำพุน้ำพุน้ำพุ สวยสวยสวยคุยไปคุยบอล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 รอไปนะ
พาเราจะโดนพาเราตายพาเรา
ช่วยเกมหน่อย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 ยูทูตัวเกมตัวเกมตัวเวทในเวทเวทตัวเกมเกมไปห้าสี่สามสองหนึ่งสวยสวยสวยตรงนั้น ตัวเกมไม่เป็นไรสวยอยู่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 ไอเกมไอเกมมึงเดินออกไปจากตรงนี้ดิเดี๋ยวมึงก็ตายสเปซเซาสเปซเซาสเปซเซา เออมึงก็วนไกลไปดิแค่นั้นน่ะเดินมาเดินมา
ป้องกันด้วยตัวนั้นระวังโดนเกต
เดินระวังระวังระวังเกตระวังมันเกตระวังมันเกตรอไปรอไปเฮลเบิร์ดรอไประวังระวังมันเกตมันเกตมันเกตจริงมันเกตจริงรับหน่อยดับตู้ดับตู้ตัวลูกอีสลูกอีสเดินบอไปบอไปบอไปเรื่อยมันจะเข้าคาสเซิลลูกนอเวสตัวคาสเซิล
มีมีมี
รอเวสตัวคาสเซิลเดินมาสปินเลยสปินเลยรอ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 
จ่ายการรู้แล้วจ่ายการเดียน
เวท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 รอรอเดินมาก่อนเดินก่อนลูกเวทตัวไอ้คันดูเวทเวทห้าสี่สามตัววิ่ง เย็ดแม่โอ้ my god จี เอบอไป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 ต่อไปไอ้เก็บแบบไม่มีแคปนะต่อไปผมไม่เก็บแบบไม่มีแคปนะไม่งั้นไม่ได้แจ็คกี้แจ็คกี้รอลงเพิ่มมาบอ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 
ไม่ไม่ไม่ยังไม่มี
รอมารู้มาดูมาดูชิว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 รอชิวชิวหน่อยสวยสวยบอไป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 แจ็คกี้มีแล้วบอกแจ็คกี้มีแล้วบอกแจ็คกี้มีแล้วบอก
พร้อมมาพร้อมมาพร้อมมา
แจ็คกี้มีแล้วบอกรอก่อนรอก่อนรอก่อนลุกลุกหลังหัวคลินิกหลังหัวคลินิกตรงชกหลังหัวคลินิกตรงชก
บอกมาแล้วน็อตอีบอกใคร
ลงหลังหัวคลินิกตรงชกรอรอรอตรงชกเลยห้าสี่สามสองตรงชกเลยตรงชกเลยตรงชกเลยโอ้ my god ทำไมมันว่าเช็คกี้ทุกครั้งที่เช็คกี้ลงลงสกิลเลยวะ
เออ
รอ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 ไว้กลับมา
เมื่อกี้มึงต้องคุมมาตรงเสื้อหลอกได้นะบางที
มีหัวแข็งอยู่
ได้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 
เหี้ยกูเกิดมาเพื่อไบ
ตัวไหนเป็นคนใบ้ตัวไหนเป็นคนใบ้อ่ะผมยังไม่เห็น
มันมีเฮฟวี่เมดด้วยแล้วก็มี
เช็คกี้ยืนห่างอย่าพี่เมย์ไปเลยเดี๋ยวต้องรอแคปรอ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 มันมานะมันมามันมารอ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 ขวาหน่อย
มีเกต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 
ลูกเวทตรงชกเวทตรงชกเลยห้าลงเลยสี่สามสองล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 งตรงชกตรงชก
เชี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้ว่ะโดนใบอีกแล้ว
ว่าอย่างตัวไหนที่นี่ใช่ไหม
ตัว L ตัว L อ่ะตัว L อ่ะ L I T U X
ไอ L I อ่ะก็ก็เอามันนะตัวหน้าก็รอบหน้าก็เอามันโอ้ยแม่มันจะสเปซทวิตสเปซอิทรอก่อนมันยังไม่มีเกตยังไม่มีเกตมันจีเอหัวเฮ้ยเล่นเกตต่อไปเราต้องได้
มึงมาแล้ว
อยู่ไหนแล้ววะ
นี่นี่มันจะเดินมาแล้ว
อยู่แล้ว
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะเฟกอยู่เฟกก่อน
เนี่ยแม่งพุ่งใส่ผมตลอดเลย
รอรอให้มันเกตก่อนรับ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 เอาแล้วไม่สเปซอ่ะลูกเวทต้องชกเวทต้องชกในห้าสี่สามสองหนึ่งเวทเวทเวทเดินเท้ามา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 ทำไมถึงเป็นสเปซทำไมสเปซกันยังไงให้เป็น
เราเสียเลสี่นะ
ไอ้ขับเท้าขับรอไปรอไปเดินเท้าไปเดินเท้าเดินเท้าเดินเท้าเอาเวสสเปซสเวสจะถอยไปอีทเอาเวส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 อย่าถอยไปทางนั้นดิเดี๋ยวมันโดนมันอุ้ยเดินเวสมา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 บอไปบอไป
เฮ้ยระวัง
เกตเดียว
แคปนะหา
ทางเวสสเปซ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 ดูใครอยู่ในจีเอระวังมันมีเกตแล้วใครอยู่ในจีเอออกใครอยู่ในจีเอกดยากดยาระวังระวังสเปซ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 มันได้เกตแล้วมันเกตแล้วสเปซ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 รอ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 
มันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากู
ผมเฟกไหนไหนไหนมอนชินอยู่ไหนมอนชินอยู่ไหน
เซาเวสเซาเวสเซาเวสอยู่เซาเวส
เวสกองสเวสเยอะๆกองสเวสเยอะๆเลยห้าสี่สามสองกองสเวสเยอะๆตรงเพิ่มมาเพิ่มมา บอลต่อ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 ซีเลอร์ช่วยบอกซีเลอร์มาเวสซีเลอร์มาเวสบอลไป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 ไอ้นี่หน่อยเอาวิเลียม
บอกอีบอกอีเขาเล่น
วิลเลียมวิลเลียมวิลเลียม
อะไรไม่รู้
สวยเล่นสวยเล่นสวย
กูจะตาย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เหลือหนึ่ง
มาเดินเวสมาเดินเวสมาเดินเวสมาเดิน
โดนอะไรเบิร์นวะ
เวสมาเดินเวสมามาเราเราเราเดินเวสมาเดินเวสมาเดินเวสมาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลูกเวสลูกเวสลูกเวสเวสได้ห้าสี่สามสองแม่ ไม้มันดีอ่ะเดิน
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ว่าไม่ไหวแล้ว
ไปเดินสเวสมาเดินสเวสมาเดินสเวสมาวิ่งเลยวิ่งเลย
หมดหมดแล้วหมดแล้ว
สเปซกันยังไงให้โดนไอ้กีดนะครับวะไม่เข้าใจเนี่ย ชนะได้นะเว้ยอันเนี้ย ไม่แล้ววันแทนมันก็แบบวันแทน